ลงมาน้อง
เฮียครับเฮียผมขอเงินหน่อยครับผมขอเงินหน่อยผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วครับผมขอเงินหน่อยครับ
หยุด เช็ดรถให้ผมก่อน เดี๋ยวผมไปทำธุระแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาผมจะให้เพิ่มอีก
ได้ครับได้ครับ
ทิ้งไปเอาผ้าที่ท้ายรถมาให้เขาหน่อย มา
พี่เจ เราก็มีบัตรสมาชิกล้างรถไม่ใช่หรอ ทำไมเราต้องให้คนขอทานไปเช็ดรถให้เราด้วยล่ะ
ก็พี่ช่วยเขาไง
พี่ เราให้เงินเขาไปเลยไม่ดีกว่าหรอ ทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วยล่ะ
ถ้าเราให้เงินเขาไปเขาจะไม่เห็นคุณค่าของเงินทิ้ง น้องจำไว้ ฟ้าไม่เคยทรยศคนขยันคนเราหากหมั่นเพียรและโฟกัสกับเป้าหมายสักวันก็จะประสบความสำเร็จแต่ถ้าหากเขาแบมือของคนอื่นไปวันๆก็จะไม่มีวันเจริญเข้าใจไหม
ถ้าพี่ให้เงินเขาไปฟรีๆอ่ะเขาก็จะไม่รู้จักทำงานใช่ไหม
ใช่น้องเข้าใจพี่ถูกแล้ว น้องสาวพี่นี่ฉลาดจริงๆ
เฮียครับ รถผมเช็ดเสร็จแล้วแต่ว่าฝนมันตกอะครับเดี๋ยวผมไปเช็ดให้ใหม่ได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เงินส่วนที่เหลือ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่พี่เก็บไว้ดื่มนะ
ไม่ละครับ
เก็บไว้เถอะไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณครับ
นี่น้องถ้าพี่จะจ้างน้องมาช่วยพี่ล้างรถเป็นเวลา1 เดือนน้องว่าไง
จริงนะครับเฮียขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้เงินเดือนล่วงหน้า
ครับเฮียผมจะตั้งใจทำงานครับ
มันเป็นเงินที่นายควรจะได้รับ ไปทิ้ง นายเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าสะอาดใส่ด้วยนะจะได้ดูเหมือนคนมีงานทำหน่อยวันนี้พอแค่นี้น้องกลับก่อนได้เลย
พี่ชายหนูใจดีจัง โตขึ้นไปอ่ะ หนูจะเป็นคนมีน้ำใจเหมือนพี่
อ้าวเฮียสวัสดีครับ เฮ้ยทำไมเจ้านายไม่มาสักทีเนี่ย อ้าว
น้องอันนี้รถเพื่อนพี่วันนี้ต้องเหนื่อยหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
พี่ให้ค่าแรงวันนี้
ขอบคุณครับเฮีย
นี่น้อง
ครับเฮีย
นี่เป็นเงินเดือนเดือนหน้าของนาย
ไม่แล้วครับเฮีย พอดีผมหางานใหม่ได้แล้วครับ ขอบคุณเฮียมากนะครับที่คอยช่วยเหลือแล้วก็ให้โอกาสผม ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง ต่อจากนี้ไปผมคง ไม่ได้มาเช็ดรถให้เฮียแล้วครับ
ยินดีกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของน้องด้วยนะ อันนี้พี่ให้เป็นของขวัญ
ไม่ได้ครับเฮียไม่ได้ไม่ได้
นายเก็บไว้เถอะหากวันไหนนายเจออุปสรรคท้อแท้ให้มองที่แหวนและนึกถึงความรู้สึกวันนี้ เพื่อเตือนสติตัวเอง พี่เชื่อว่านายทำได้แน่นอน สู้ๆ
ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณอีกครั้งครับ
พี่เจ ประธานบริษัทเนี้ยเรียกเรามาวันนี้อาจเป็นเพราะว่าเขาอยากร่วมงานกับเราก็ได้นะครับ
คงไม่ใช่อ่ะ นายก็รู้ว่าบริษัทเนี้ย มาตรฐานเขาสูงแค่ไหนเราแค่บริษัทเล็กๆบริษัทอื่นที่ให้ข้อเสนอที่ดีกว่านี้มากมาย โอกาสที่เราจะได้ร่วมงานอ่ะมันน้อยนิด พี่ว่าเขาคงจะคุยเรื่องอื่นกับเรามากกว่า
แต่ว่า บริษัทเราอะขาดทุนต่อเนื่องมา3 เดือนแล้วนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ร่วมงานกับบริษัทเนี้ย เกรงว่า
สวัสดีค่ะคุณเจ ยินดีด้วยนะคะ ที่บริษัทคุณได้ถูกเลือก
จริงเหรอครับ
เป็นไปได้ยังไง
ท่านประธานฝากแหวนวงนี้มาให้ค่ะ เชิญคุณเจนั่งรอก่อนนะคะ
เฮียครับเฮียผมขอเงินหน่อยครับผมขอเงินหน่อยผมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วครับผมขอเงินหน่อยครับ
หยุด นี่เป็นเงินเดือนเดือนหน้าของนาย
ไม่แล้วครับเฮีย พอดีผมหางานใหม่ได้แล้วครับ
ยินดีกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของน้องด้วยนะ อันนี้พี่ให้เป็นของขวัญ
เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับเฮีย ยินดีด้วยนะครับที่ได้ร่วมงานกันเพราะเฮียให้โอกาสผมในครั้งนั้นทำให้ผมเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง
ฟ้าไม่เคยทรยศคนขยัน คนเราหากหมั่นเพียรและโฟกัสกับเป้าหมาย สักวันก็จะประสบความสำเร็จ